สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Dr. Awe สถานีแห่งการเรียนรู้เพื่อการพัฒนาตนเองในด้านต่างๆนะคะ ภารกิจหัวหน้าไม่หัวร้อนยังคงดำเนินต่อไปค่ะ ซึ่งไม่ได้เป็นหัวหน้าก็สามารถที่จะฟังคลิปนี้ได้นะคะ เหมาะสำหรับทุกท่านที่ไม่อยากเป็นคนหัวร้อนค่ะ เราจะค่อยๆพัฒนาตัวเองไปทีละนิดทีละหน่อยก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากๆแล้วนะคะ อาจารย์ต้องขอขอบคุณกำลังใจจากท่านที่ส่งข้อความมาหาอาจารย์นะคะ อ่านแล้วอาจารย์ก็ดีใจแล้วก็รู้สึกดีมากๆ ขอบคุณที่ส่งพลังงานดีๆมาให้อาจารย์นะคะค่ะสำหรับภารกิจหัวหน้าไม่หัวร้อน วันนี้เป็นภารกิจที่ 17 แล้วค่ะ มันยังอยู่ในช่วงของการพัฒนาทักษะการตัดสินใจนะคะ ดังนั้นวันนี้จึงพูดในเรื่องของการฝึกวางแผนงานและบริหารเวลาอย่างมีประสิทธิภาพค่ะ เห็นไหมคะว่าเท่าที่ฟังมานะคะ หัวหน้าไม่หัวร้อนไม่เกี่ยวกับเรื่องอารมณ์อย่างเดียวนะคะ มันจะต้องมีหลายๆองค์ประกอบที่จะช่วยให้ลดความร้อนของหัวหน้าลงค่ะนะคะ การที่หัวหน้าวางแผนงานดี และมีความสามารถในการบริหารเวลาได้เป็นอย่างดีเนี่ย มันจะช่วยให้หัวหน้าไม่หัวร้อน ไม่อารมณ์เสียง่าย เนื่องจากว่าภาระงานมันเยอะมากเหลือเกินนะคะ และถ้าหัวหน้าวางแผนดี บริหารเวลาได้ดี คนในทีมก็จะหัวไม่ร้อนค่ะนะคะ เพราะว่าสั่งทุกอย่างด่วนหมดนี่มันเป็นไปไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้ลองมาตั้งใจฟังกันนิดนึงนะคะ และถ้าคิดว่าคลิปนี้ดีและจะเป็นประโยชน์นะที่เราจะค่อยๆพัฒนาตัวเองวันละนิดวันละหน่อยก็ยังดีนะคะ ก็ส่งต่อไปให้เพื่อนๆได้เลยค่ะ การวางแผนงานแล้วก็การบริหารเวลาอย่างมีประสิทธิภาพเนี่ย อาจารย์อยากจะบอกว่ามันเป็นหัวใจสำคัญของหัวหน้านะคะ โดยเฉพาะหัวหน้าที่เป็นคนคิดดีมี EQ และเป็นทักษะสำคัญสำหรับการที่เราจะเป็นหัวหน้าที่ไม่หัวร้อนค่ะ เพราะเมื่อเราวางแผนงานได้ดี บริหารเวลาอย่างเหมาะสมและลงตัว มันจะช่วยลดความเครียดให้กับหัวหน้าเอง และลดความเครียดให้กับลูกน้องด้วยนะคะ แล้วก็ยังสร้างความชัดเจนในการทำงานให้กับทีมงาน และสิ่งที่สำคัญมากๆเลย หัวหน้าจะเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับทีมงานค่ะ โห ทีนี้ทีมงานก็จะเอาละวางแผนเป็นนะคะ แล้วก็บริหารเวลาได้ดี หัวหน้าจะเป็นตัวอย่างที่ดีค่ะ เพราะฉะนั้นเวลาที่บางทีบางเรื่องไม่ต้องสอนนะ แค่ทำให้ดูเนี่ย ลูกน้องจะซึมซับ ทีมงานจะรู้สึกว่า อันนี้มันเป็นตัวอย่างที่ดีนะคะ วันนี้อาจารย์มีแนวทาง ฝึกวางแผน แล้วก็บริหารเวลาอย่างมีประสิทธิภาพมาฝากกันนะคะ จะต้องเริ่มต้นกับการตั้งเป้าหมายให้ชัดเจนค่ะนะคะ การตั้งเป้าหมายงานให้ชัดเจนมันทำให้เราเนี่ยได้เห็นเรียกว่าเราก็จะจดจ่อในสิ่งที่ควรจดจ่อคือจดจ่อที่เป้าหมายนะคะ อาจจะระบุงาน ให้ชัดเจนนะคะว่านี่คืองานอะไรนะคะแล้วงานเนี้ยงานชิ้นนี้ของเราเนี่ย มันจะวัดผลสำเร็จอย่างไรนะคะ มันจะเป็นไปได้จริงไหมนะเราจะได้ไม่ต้องแบบว่าฝันฟุ้งคิดเรื่องแบบนี้ก่อนเลยนะคะว่างานอะไรวัดผลสำเร็จ ได้อย่างไรมันจะเป็นไปได้ไหมนะคะและสิ่งที่สำคัญก็คืองานที่เราทำเนี่ยมันสอดคล้องกับเป้าหมายองค์กรไหม นะแล้วก็ งานตรงนี้จะเสร็จเมื่อไหร่เห็นไหมคะนี่คือเป็นการ ถามตัวเอง ถามเพื่อให้เราตระหนักรู้ค่ะ เพื่อให้เรารู้ว่าทำงานชิ้นนี้เพื่ออะไรนะคะ แล้วงานตรงนี้มันมีความหมายกับเราหรือว่าทีมงานแค่ไหน อันนี้มันจะเหมือนเป็นวิธี ที่ฝึกถามตัวเองนะก็เรียกว่าเป็นทักษะของ EQ เนี่ยแหละนะคะเป็นการถามตัวเองเพื่อให้เราเกิดความตระหนักรู้ ในการทำงานนะคะ อีกเทคนิคหนึ่ง นะคะซึ่งไปฟังทวนได้จากคลิปที่104นะคะคิดดีมี EQ 104 ซึ่งเป็นหัวหน้าไม่หัวร้อน ในภารกิจที่ผ่านมาค่ะ จะเป็นเรื่องของเหมือนแบบแยกแยะให้งานให้ออกว่าแยกให้ออกนะว่างานด่วนงานสำคัญนะอันนี้ก็ต้องฟังทวนเลยนะคะอย่างเช่น มันก็จะแบ่งงานนะคะ ออกเป็น4ช่องอย่างเช่นด่วนไม่ด่วนนะคะสำคัญไม่สำคัญอะไรอย่างเงี้ยถ้าด่วน สำคัญก็ทำทันทีเลยอย่างเช่นมีเรื่องวิกฤตต่างๆก็ว่าไปนะคะหรือว่าถ้า ไม่ด่วนแต่สำคัญ ก็อย่างเช่นวางแผนการพัฒนาตนเองการวางกลยุทธ์ต่างๆอันนี้ต้องทำนะแต่ไม่ด่วนไม่เป็นไรนะคะ หรือ งานที่ด่วนแต่ไม่สำคัญอะไรที่ด่วนแล้วไม่สำคัญมอบหมายให้คนอื่นค่ะนะคะ หรือถ้าไม่ด่วนแล้วก็ไม่สำคัญก็ตัดทิ้ง นะลดลงนะคะไอ้พวกงานไร้สาระพวกที่แบบว่าไปอยู่กับโซเชียลเน็ตเวิร์กมากจนเกินไป ซึ่งเทคนิคนี้เนี่ย เวลาที่เรา พัฒนาความฉลาดทางอารมณ์เนี่ยนะคะ มันเหมือนกับ เราต้องฝึกแยกอารมณ์ที่เร่งรีบ ทุกอย่างเร่งรีบหมดมันเป็นไปไม่ได้ถูกไหมคะเราต้องแยกอารมณ์ที่เร่งรีบออกจากความสำคัญจริงของงานมันจะทำให้เราเห็นสาระในตัวงานมากขึ้นนะคะ อีกเทคนิคหนึ่ง ซึ่งอันนี้นะคะก็ควรจะต้องใช้เลยคือการวางตารางเวลาคือกำหนดเวลานะคะ กำหนดเวลากับงานแต่ละกลุ่ม ในแต่ละวัน นะคะ บางท่านเนี่ยไปเสียเวลานะเขียน things to do เนี่ยใช้เวลาเยอะมากเลยแต่ว่าไม่ทำ <laughs> นะเราจะไม่ทำแบบนั้นนะคะเรากำหนดเวลาอย่างเช่นสมมุติอันนี้สมมุตินะสมมติว่า9โมงยังแบบสดชื่นนะทานข้าวมาเรียบร้อยเงี้ยอาจจะ9โมงถึง10โมง วางแผนกลยุทธ์อะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรืออาจจะมีประชุมตอนไหนที่อาจ10โมงถึง11โมงหรือว่า10โมง 10โมงครึ่งถึง11โมงครึ่งอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นการประชุมทีมอาจจะช่วงบ่ายก็ระบุเวลาอย่างชัดเจนค่ะแล้วก็ตอบอีเมลนะคะหรือว่าจะคุยกับจะสื่อสารในองค์กรอะไรก็ได้จะสื่อสารกับทีมงานก็ได้นะคะหรือก็คือระบุเวลาให้ชัดเจน แล้วเราก็ดูเลยว่าเอ๊ะถ้าเราเหมือนวันนี้มันประชุม ใช้เวลาเยอะเกินไปอ่ะอย่างแค่สมมติว่าประชุมแค่การติดตามงานอย่างเงี้ยมันไม่ต้องใช้เวลาเป็นชั่วโมง คือค่อยๆสังเกตค่ะแล้วเราจะรู้เลยว่าเราจะใช้เวลาได้ดีขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นเวลาที่เรา มากำหนดตารางเวลาเนี่ยนะคะก็ให้คำแนะนำเอาหลักของ EQ ไปนิดหนึ่งนะคะว่าเราต้องเคารพเวลาของตัวเองแล้วต้องเคารพเวลาของผู้อื่นด้วยนะคะต้องพอสักทีนะคะกับการประชุมแล้วพยายามพูดถึงความดีของตัวเองอะนะสมมุติเวลาประชุม1ชั่วโมงพูดถึงความดีของตัวเองอะ ครึ่งชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยเราไม่เอาแบบนั้นค่ะนะคะหรือมานั่งวิจารณ์คนนู้นคนนี้40นาทีอะไรอย่างเงี้ยนะคะเราต้องตรงประเด็นนะคะแล้วก็ กำหนดเป้าหมายแล้วทำตามที่เป้าหมายที่กำหนดไว้นะคะเพราะฉะนั้นเคารพเวลาของตัวเองของผู้อื่นจำเป็นนะคะแล้วก็ที่สำคัญก็คือ คนที่คิดดีมี EQ เวลาที่มีคนมาขัดจังหวะเนี่ย เราต้องเตรียมความพร้อมรับมือกับความขัดจังหวะอย่างมีสติและใจเย็นนะคะ นะ อีกเทคนิคหนึ่งนะคะ ก็ ฝึกตั้งสติ นะคะฝึกตั้งสติแล้วก็มา ดูซิว่า มันมีผลกระทบ ยังไงบ้าง นะคะ อย่างเช่นสมมุติว่า มีลูกน้อง มา พูดถึงเรื่องงานรายงานความคืบหน้า ถ้าเราไม่ตั้งสติเราจะโพล่งไปเลย นะคะซึ่งการคำโพล่งของเราการสื่อสารของเรามันอาจจะทำให้สร้างความเจ็บปวดให้กับทีมงานของเราก็ได้เพราะฉะนั้น หยุด ตั้งสติ ก่อนตอบสนองนะคะเสร็จแล้วดูผลกระทบ ว่างานนี้มีผลกระทบยังไงบ้าง จะต้องรีบจริงไหม สมมติมีคนมาเร่งๆให้เราเซ็นอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็ต้องดูนะคะ เคยเซ็นประกันตอนช่วงประมาณจะเข้างานไหมล่ะ <laughs> นะ มีคนเอาประกันมาให้เซ็นเนี่ยนะ ก่อนจะเข้างานเดี๋ยวรีบๆอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็มันก็ผิดพลาดได้นะ บางทีเราต้องค่อยๆดูว่าไอ้สิ่งที่เราจะเซ็น หรืองานเนี้ยมีผลกระทบยังไงบ้าง มันต้องรีบจริงไหมขณะนั้นนะคะ แล้วก็ เราเลือกทำอย่างมีสติเนี่ย เน้นนะคะ เลือกทำงานอย่างมีสติ ไม่ใช่ทำตามอารมณ์ นะคะ ก็ค่อยๆพิจารณาไปทีละเนื้องานนะคะ อันนี้ทุกท่านก็อาจจะพยายามเชื่อมโยงถึงงานของตัวเองนะคะ อีกเทคนิคหนึ่งในการ ฝึก วางแผนงานและบริหารเวลาอย่างมีประสิทธิภาพนะคะ ซึ่งจำเป็นมากๆเลย นั่นคือการสื่อสารกับทีมอย่างเปิดใจค่ะ ก่อนอื่นต้องสร้างความเข้าใจว่า งานนี้ใครรับผิดชอบนะคะ เคยเจอไหมคะ คนไหนที่บางทีมันอาจจะไม่ค่อยยุติธรรมกับบางคนนะคะ คนไหนที่ว่าง่ายนิสัยดี หัวหน้าก็จะมอบหมายให้น้องนิสัยดีและน่ารักคนนั้นทำอยู่คนเดียวเพราะคนอื่นมันวีนอะไรเงี้ย ไม่เอานะ หัวหน้าต้องกระจายงานนะ ไม่อย่างนั้นคนดีอ่ะจะเหนื่อยตายจะหนักไปนะคะ เพราะฉะนั้นต้องกระจายงานอย่างยุติธรรมนะคะ และ สร้างความเข้าใจแบบเหมือนให้เข้าใจตรงกันนะว่าใครรับผิดชอบงานนี้นะคะ ใครรับผิดชอบงานอะไรนี่หัวหน้าต้องมีความชัดเจนนะคะ และจะต้องถามทีมเลยนะคะ คำถามนี้จะน่ารักมาก เป็นการแสดงความเห็นอกเห็นใจเลยนะว่าเรามีเวลาพอไหมเนี่ย นะ แล้วก็ลองตรวจสอบความรู้สึกของทีม เพื่ออะไรคะ เพื่อปรับแผนให้มันเหมาะสม ดูหน้าดูตาของลูกน้องนิดนึง ดูหน้าดูตาของทีมงานนิดนึง นะคะ อย่างเช่น สมมุติว่า ยกตัวอย่างนิดนึงนะ สมมติถ้าเราเป็นหัวหน้าทีมอย่างเงี้ยนะคะ มีโปรเจกต์ที่จะต้อง ส่งภายใน 7 วัน โอ้โห เป็นโปรเจกต์ที่แบบว่าสำคัญมากๆเลยนะ ต้องส่งภายใน 7 วันเนี่ย ทำอะไรก่อนฮะ แยกงานก่อนเลยนะว่าอะไรด่วนอะไรสำคัญอะไรไม่สำคัญนะคะ กลับไปฟังคลิปที่ 16 นะคะ กลับไปฟังภารกิจที่ 16 เพื่อทวนตรงนี้นะคะ เสร็จแล้วเนี่ยมาลงตารางงานเลยว่าเราจะทำงานเนี่ยทำงานอะไรบ้างในเวลาเท่าไหร่ ระบุให้ชัดเจน แล้วก็ดูซิว่าเวลาที่เราระบุเนี่ยงานไหนมันใช้เวลาน้อยเกิน เวลาไหนที่ใช้เวลามากจนเกินไปก็ปรับลงมานะคะ จากนั้นเราแม้ว่าเราจะมีเวลาทำงาน 7 วัน แต่เราจะต้องมีการประชุม แต่การประชุมของเรามันต้องไม่เป็นการประชุมแบบว่ายืดเยื้ออะไรอย่างเงี้ยนะคะ เราต้องฝึกประชุมสั้นกระชับตรงประเด็นนะคะ อาจจะประชุมกับทีมแบบสั้นๆ 15 นาที เลิกพอกันทีกับการประชุมควบคู่การนินทา หรือพอกันทีกับการประชุมควบคู่การเสนอหน้าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ให้ประชุมแบบสั้นกระชับและ เห็นอย่างชัดเจนว่านี่คือการประชุมเพื่อติดตามความคืบหน้า และหากมีปัญหาอะไรเราจะร่วมกันแก้ไขนะคะ ไม่ใช่ใส่สีคนอื่นเลยนะคะ จากนั้นแล้วเนี่ย เราหัวหน้าก็จะต้อง ใช้ ทักษะการฟังอย่างตั้งใจ เพื่อฟัง ความท้าทาย กับสถานการณ์ต่างๆที่มันเกิดขึ้นในทีมที่เราจะต้องทำงานด่วนนี้ภายใน7วัน นะคะ อันนี้หัวหน้าต้องตั้งใจฟัง เพื่อที่จะ support เต็มที่นะคะ ให้กำลังใจนะคะ แล้วก็เน้นเลยว่าเราจะไม่ตัดสินว่าคนนั้นแย่คนนี้ไม่ดีนะคะ เราเน้นการสื่อสารแบบไม่ตัดสินและเป็นการสื่อสารแบบที่ให้กำลังใจ ผลที่ได้เนี่ยทีมก็จะทำงานอย่างมีเป้าหมาย เห็นไหมเรามีเป้าหมายร่วมกัน เราไปด้วยกันนะคะ แล้วก็จะไม่เครียดเกินไป หัวหน้าก็จะไม่หัวร้อน และลูกน้องก็จะไม่หัวร้อน <laughs> ต้องคิดเรื่องแบบนี้นะคะ อันนี้ก็ฝากไว้นะคะ เดี๋ยวอาจารย์จะแปะลิงก์เพื่อให้ไปหาข้อมูลอ่านเพิ่มเติมนะคะ ก็ไปอ่านได้นะคะ ทีนี้ นะ เราก็ประมาณนี้แล้วกันนะคะ เอาละค่ะ ก็มีคำถามก็ส่งคำถามมาได้ จะค่อยๆทยอยตอบนะคะ แล้วก็ จะเสร็จแล้วเนาะ นี่มาครึ่งทางนิดๆแล้วนะคะ ก็เหลืออีกไม่กี่วัน อนุญาตให้ฟังทวน แล้วก็ถ้าท่านใดที่ มีคำถาม inbox มานะคะ เอาละค่ะ แล้วเราก็จะมาปฏิบัติภารกิจหัวหน้าไม่หัวร้อนไปด้วยกันอีกนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ